안녕하세요 กิมจิ
รายการนี้เป็นความสามารถของลิ้นพวกเราสองคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชิม
อร่อยเด็ดเข็ดดอย เด็ดเข็ดดอย อยู่ที่ไหนจะตามไปชิมแซ่บแค่ไหนจะตามไปลองไกลแค่ไหนเราก็จะไป ต้องไปชิมให้รู้อร่อยเด็ดเข็ดดอย เด็ดเข็ดดอย
สวัสดีครับ안녕하세요
สวัสดี ซามิดา
กิมจิ
คือตอนนี้เพลงเร้าใจเรามาก เพลงแบบ
เก่งแบบ
บอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปสุดๆ เกาหลีสุดๆ ตอนนี้เราอยู่ที่โคเรียทาวน์อยู่ที่สุขุมวิทซอย 12
ใช่โคเรียทาวน์นะคือโอ้สมัยก่อนนี่คือต้องมาตลอดนะมากินอาหารเกาหลี คือประมาณว่าแบบถ้าอยากได้อาหารเกาหลีแบบ original คือต้องมาที่นี่เลย
ใช่
โดยปกติเขาจะกินแบบปิ้งย่างกันนะที่นี่วันนี้ไม่ปิ้งย่างครับเพราะปิ้งย่างคนรีวิวเยอะมากแล้ว
ใช่ เราจะพามากินอาหารเกาหลีจริงๆ เจ้าของเป็นคนเกาหลี และรีวิวเขาบอกว่าดีมาก แต่พวกเราไม่ค่อยเชื่อ เราก็เลยต้องมาลอง
ว่าจะเด็ด
หรือจะดอย
ไป
ตามมาร้านอยู่ชั้น3เราไม่เคยมาโคเรียทาวน์แล้วขึ้นชั้น3เลยอะ
ไม่เคยปกติอยู่ชั้นหนึ่งปะ นี่นะฮะขึ้นมาชั้น2แล้วเดี๋ยวเราขึ้นชั้น3กัน
อ๋อ ช่วงนี้ก็ต้องประหยัดไฟนิดนึง
นี่นะฮะคือ
จากึมซอง
จากึมซองนะครับผม
เขาได้นี่เลยนะ
เขาได้นี่ วงในนะวงในปี 2021
แจ
นี่
กึมซอง
จากึมซองนะ
อุ๊ยเราอยากรู้ว่าเขาแนะนำอะไรเราต้องดูจากหน้าปกนะส่วนมากพวกร้านอาหารมันจะชอบเอาสิ่งที่แบบเขาอยากให้เรากินเอาไว้ข้างหน้า
อันนี้เราเคยกินที่นี่โซแม็ก
อันนั้นคือเรากินเหล้าเป็นหลัก
จำได้เลยเพราะว่า
ไปเกาหลีหนูเคยกินอยู่นะลูกชอบกินมาก
นี่นะฮะทีมงานคุณภาพของ Guy Haru Family นะฮะได้มีการทำการบ้านมาแล้วว่าในเพจเนี่ยเขาดังอะไร นี่
อันนี้หนู
เมนูที่แนะนำคือจับเช
จับเช นี่เขาขึ้น recommend เลย
recommend
อ่ะจับเชหนึ่ง
จัดไปหนึ่งจับเช
อันต่อไปที่ดีมหามาคือแจงบานจาจา
เจงบังจาจัง
อุ๊ยเจอเลยเปิดมาเจอเลย
หรือภาษาไทยคือ
บะหมี่ผัดซอสดำหมูและซีฟู้ด
สวัสดีครับ
พี่คะ อันเนี้ยที่มันเขียน recommend คือสิ่งที่เขาแนะนำให้กินใช่ไหมคะร้านเนี้ยแนะนำให้กิน
อ่า
ใช่ค่ะ
คือทุกคนมาต้องกิน
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วไอ้ recommend กับแบบ
best seller
best seller อะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราจะเอาที่ร้านแนะนำ
เอาเมนูแรกครับจับเชครับ
อันนี้ค่ะแล้วก็อันนี้ค่ะ
ค่ะ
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 อันนี้
ค่ะ
โอเค
เอาเป็นไซส์เล็ก
ใช้เล็กดีกว่า
มีอะไรที่ฮารุกับพี่กายไม่ได้สั่งแล้วแบบต้องกินไหมคะ
เออต้อง เออแบบสุดยอดจริงๆร้านนี้คือแบบ
เพราะที่จิ้มมาคือ recommend หมดเลย
ใช่
สุดยอดจริงๆเลย
ใช่สุดยอดจริงๆอย่าบอกข้าวกะเพราข้างหน้านะ
ไก่ก็สั่งไปแล้วนะคะ ลูกค้ามาส่วนมากจะเป็นวัยรุ่นจะเป็นตัวนี้
วัยรุ่น
วัยรุ่น
ใช่
เฮ้ยเราอยากเป็นวัยรุ่นปะล่ะ
ผมก็
เกือบทุกโต๊ะเลยค่ะ
นั้นสั่งครับมีอะไรวัยรุ่นอีกไหมครับ
ถ้าเป็นตัววัยรุ่นจะเป็นตัวนี้ค่ะ
วัยรุ่นเหรอ
อันนี้อะไรคะ
ตัวนี้มันจะเป็น 짬뽕 แห้งค่ะ เป็น 짬뽕 ตัวนี้ แต่ว่ามันเป็นแห้งค่ะ
อ๋อ
ต้มยำถ้าเหมือนบ้านเราคือต้มยำ
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเผ็ด
เผ็ด
เพราะว่ารู้ว่าชอบทานเผ็ดก็ต้องเป็นตัวนี้
น่าแสดงว่าดู
ดูค่ะ
ดูอะไรครับ
อร่อยเด็ดเข็ดด๋อย
เอ้ยแสดงว่าไม่ดอยนะ
เฮ้ย
ไม่ดอยค่ะ
เอาเดี๋ยวลองดูจัดมาอีกหนึ่งครับ
ค่ะ
อาหารของเรามาแล้วนะ ตอนนี้มาอยู่ 4 เมนูรวมถึง 5 เมนูนี่เด็กเสิร์ฟของเรา import มาจากเกาหลีเหมือนกันนะครับผม เออ แต่อันนี้เป็นเกาหลีที่แบบยังไม่ได้ทำอะไรมาก
จะบอกว่าตอนแรกที่เราดูเมนูอ่ะโอ้โห300 500
เออ
อือหือ
แพงมากแบบแต่ประเด็นมันคืออะไรรู้ไหมพออาหารมาเสร็จปุ๊บ
เอามา
อันนี้เท่าไหร่นะ
300
300 บาทคือใหญ่มาก
แล้วคือมันคือไซส์เล็กสุดแล้ว
อันนี้ไซส์เล็ก
และ300คือถือว่าไม่แพงเลย
เราจะเริ่มกินก่อนไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะแบบ clearing ไม่ทัน
เดี๋ยวเรามากินกันเลยเจ้าของร้านเขาบอกมาว่าต้องกินอันนี้ก่อนแล้วก็ตามด้วยอันนี้
ต้องกินอันนี้ก่อน อันนี้นั้นจัดมาเลย อันนี้คือเจบานจาจัง นี่คือน้ำซอสจาจังนะ น้ำซอสจาจังเนี่ยมันก็คือจะเป็นน้ำซอสสีดำๆแบบนี้
เจง
ส่วนเจงบานเนี่ยคือเป็นการผัดแล้วเป็นซีฟู้ด
เฮ้ยต้องรีบกินเดี๋ยวมันอืด
เออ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 โอ้ โหย
พระเจ้า
อ่ะจัดมา
หอมอุ้ยหอม
มีแบบกลิ่นทะเล หอม
หอม
กลิ่นหัวหอมออก มีกลิ่นหัวหอม
อืม
นี่แค่เส้นนะ อ่ะ
อร่อย อร่อย
หืม ดี เฮ้ย
รสชาติเดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ยแปลกว่ะ
แปลกอุ้ยอร่อย
ปลาหมึกดีตะกี้ชิมแล้ว
เอางี้นะ กลิ่นมันจะเค็มๆหวานหน่อยๆแต่หอมน้ำมันงา
อ่า อืม แล้วก็มีพวกแบบเวลาเขาผัดพวกหอมพวกอะไรเข้าไปอ่ะ แล้วน้ำมันงาเนี่ยแบบหนักๆเลยหอมมาก หอมน้ำมันงามาก
อันนี้ลูกชอบแน่นอน
เนี่ย
อร่อย
ปลาหมึกปลาหมึกดี
อร่อย
อร่อย
อืม
ดี
ความรู้สึกเหมือนกันรู้ไหม
โอ้ยดีมาก
หนูว่ามันเหมือนน้ำมันหอยบ้านเราแต่ว่ามันกลมกล่อมมากกว่า มันเหมือนแบบ
น้ำมันหอยบ้านเราจะเค็มกว่านี้
เค็มกว่านี้อันนี้กลมกล่อมกว่ามันมีหวานมีเค็ม
เออใช่
แล้วก็มีงา
แล้ว
อร่อย
พี่กายว่าทุกอย่างมันดีขึ้นเวลาใส่งาเข้าไปในเนี้ยนึกออกป่ะแล้วในเนี้ยมันจะมีแบบหลากหลายอย่างนะอย่างเช่นอันนี้คือหมู
เออ
ใช่หมู
ป๊าดอร่อย
อร่อยจริงอันนี้อะไรอ่ะ
300 บาท หมูไหมเห็ดไหม
ไม่ใช่ แครอท เป็นเมนูที่
อร่อย
ต้องกินอ่ะต้องกินเอางี้ดีกว่าต้องกินเด็ดมากไม่อยาก
ดี
move on มา
ต้องดูเพราะว่าเธอดูข้างหน้าก่อน
300 บาทเมนูแรกคือเด็ดอันนี้นะฮะข้างในคืออะไรอ่ะ
เด็ด อันนี้คือเกี๊ยวซ่าซึ่งมีชื่อคือกุนมันดู
เกี๊ยวซ่าเกาหลี กุนมันดู
120 บาท
120 บาทมี1 2 3 4 5 ชิ้นนะครับผมน้ำจิ้มก็ดูเป็นพริก
อ่ะ โอเค น้ำจิ้มอะไรอ่ะ เปรี้ยวๆน้ำจิ้มเหมือนน้ำส้มสายชู อันเนี้ยมันคือ
อืม
นึกภาพง่ายๆนะคือเกี๊ยวซ่าข้างในไส้หมูแต่หมูไม่เยอะมากแต่มีผักเยอะ
แต่น้ำจิ้มอ่ะคือน้ำส้มสายชูผสมกับ
เหมือนพริก
พริกแบบพริกเกาหลีไม่เผ็ด
หนูว่านะถ้ากินไอ้นี่เฉยๆนะเฉยๆแต่พอจิ้มน้ำจิ้มปุ๊บโอเค
เอาความแบบเปรี้ยวมาตัดอ่ะ
คือกุนมันดูเฉยๆคือกุนมันดูแต่ถ้ากุนมันดูใส่น้ำจิ้มปุ๊บ
ซึ่ง work มากนะ ดี
กุนมันดู
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ อร่อย น้ำซอสอร่อยทุกอย่างอร่อยเมนูนี้เด็ดอ้าวต่อมา
อันนี้อยากกินมากอันนี้หนูรู้
คือ
จับเช300 บาทเยอะมาก
เยอะมาก
ต้องลองดูอ่ะ
เอาก็เอาเรื่องอยู่นะ300 บาทวุ้นเส้น
แต่นี้มันไม่ใช่วุ้นเส้นบ้านเราปะ
แต่มันไม่ใช่วุ้นเส้นมันเหมือนเส้นบุกหรือแบบ
คืออารมณ์เหมือนเส้นบุกใช่ไหม
โอ้ยเส้นเด้งมาก เส้นมีความเด้งสูง
อืม เส้นไม่ได้เด้งอย่างที่คิด หนูชอบอันเมื่อกี้มากกว่าหนูชอบอันแรกมากกว่า หนูว่าเราต้องเริ่มกินจากอันนี้ก่อน
มันก็อร่อยนะ อร่อยเค็มๆเส้นดึงดึง
อันเนี้ย
ไม่ดอยอ่ะ
มันจะเค็มไม่ดอย
ไม่ดอย
แต่ถ้าถามความชอบนะหนูชอบจานแรกมากกว่าเจงบังจาจังหนูชอบกว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่ไม่อร่อยนะมันอร่อยแต่พอรสชาติความเข้มข้นอะรสชาติ flavor ของแบบรสชาติที่มันเยอะกว่ามันคืออันนี้อะแล้วพอเรามากินอันนี้ปุ๊บอันเนี้ยปุ๊บมันก็จะดูแบบ
เบาๆ
เบาๆ
ก็คือผัดวุ้นเส้นน่ะ
ทานวุ้นเส้น
มันคือผัดวุ้นเส้นถามว่าดอยไหมไม่ดอยแต่ถึงกับว่าเด็ดเลยอ่ะคือมาแล้วต้องสั่งไหม
เส้น ไม่ดอย ไม่ดอย ถ้ามีเงิน300 บาทสั่งอันเมื่อกี้
เจงบังจาจัง
อืม
อ่า อันนี้นะฮะราคาอยู่ที่280 บาทนะอุ้ยได้2อย่างเลยนะก็คือมีแบบเหมือนคล้ายๆต้มยำเกาหลีอ่ะอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นจาจัง
อันนี้จางจะเมียนอันนี้คือแบ่งครึ่งระหว่างบะหมี่ซอสดำหมู
อ่า
และบะหมี่ในซุปซีฟู้ดรสเผ็ด
อ่าจัมจังยอง
จาจังเมียนหมู หนูเธอว่ามันจะรสชาติเหมือนในอันแรกไหมที่หนูติดใจมาก
คิดว่าอันนี้น่าจะหวานแน่เลยอ่ะ
อืม
เพราะน้ำซอสมันดูคนละแบบอ่ะ
อืม ไม่เหมือน
ไหน
อันนี้มันจะข้นข้นกว่า มันจะข้นกว่า
อืม
อันนี้หวานกว่าจริง
หวานกว่านิดนึงแต่ไม่ได้หวานมากข้นคลักกว่าน้ำซอสอ่ะมันเหมือนมันจะหนืดกว่า
ใช่ใช่มันหนืดกว่า
หนืดกว่าระหว่างอันนี้กับอันนู้นนะก็ชอบเมนูแรกอยู่ดี
เมนูแรกรู้ไหมมันดีตรงไหนรู้ป่ะมันหอมน้ำมันงา
เออมันหอมน้ำมันงาเอออันนี้คล้ายๆเมนูแรกแต่ไม่มีน้ำมันงา
ใช่ส่วนความข้นของน้ำเวลากินอันนี้ข้นกว่า
ข้นกว่า
แต่อันนี้อร่อยนะ
อร่อยนะ
หวานหวานเค็มๆมันข้นๆอ่ะอร่อย แต่ใจก็ยังอยู่อันแรกอยู่นะ อันนี้เด็ด
เด็ดอร่อย
เด็ดซีฟู้ดในน้ำซุปเผ็ด
น้ำซุปเผ็ด
มันคือซุปกิมจิปะอยากรู้อะ
ไม่น่าใช่
อืม โอ้
อุ๊ยเผ็ดมาก
โอ้เผ็ด ดี
คือกินไปเนี่ยรู้สึกถึงพริกป่นที่มันอยู่ในแบบปากเราเลยอ่ะ
โอ้โหโคตรอร่อยเลยอะ
เออ อร่อยมาก
นี่คือ mixture ที่มันถูกต้อง
เออ
อันนี้ดีว่ะเอาดีๆเด็ด
เด็ด เด็ดอ้าวเมนูถัดไปเลยดีกว่ามาบกกึมจัมปอง
บกกึม
บกกึมจัมปอง
จำปงอันนี้ที่เมื่อกี้น้องเขาแนะนำมาว่าอยากให้กินเพราะว่ามันเผ็ดเผ็ด
อันนี้เมนูนี้นะฮะ300 บาทนะใหญ่เหมือนเดิม
โอ้
คือคำว่า300 บาทเนี่ยกลายเป็นว่าไม่แพงเลยอ่ะ
ไม่แพงแล้วพี่กายดูกุ้งดูหอยดูปลาหมึก
ไม่แพง ดูนี่ตัวใหญ่ๆใหญ่เลยนะ
ใหญ่มากเนี่ย แล้วปลาหมึกคือทุกอย่างคือแบบใหญ่มาก
หอย
บกกึมจำปง หนูจะกินแล้วนะ
เผ็ดนะ
เมื่อกี้อันเมื่อกี้เผ็ดอร่อยมาก
อันนี้ก็น่าจะเผ็ดนะ ขอผ่านได้ไหม
เผ็ดร้อนอร่อยมาก
ว้ายเผ็ดร้อนด้วย ลิ้นพัง
อันนั้นมันซุปอะแต่ว่าความเผ็ดเหมือนกันหมายถึงความรสชาติเหมือนกันแต่อันนี้มันยากนะอันนั้นมันเหมือน
ซุปเดียวกันเลยมาม่าเกาหลีผัดแห้ง
เอออันนี้ผัดแห้งเผ็ด
อุ้ยอันนี้ได้มาก
อร่อย
ถ้า
อันนี้
คนไทยนะ
ยังไงก็ถูกปาก
ยังไงก็ถูกปากคนไทย 100% ถ้ามาคือเด็ดแน่นอนสำหรับคนไทย
คนไทย ไม่มีใครไม่มีทางบอกว่า
อร่อย
มันไม่ถูกปากเราอันเนี้ยคือใช่
เราดูเห็ดดิ เห็ดแบบ ยักษ์ยักษ์อะคุณภาพเลยอะ คุณภาพเลยอะ
อร่อยว่ะ
อร่อยมาก กินแล้วอร่อยกินแล้วคือไม่เลี่ยน
แล้วคือมันไม่เลี่ยน confirm ว่าไม่ได้นัดกันมา
กินแล้วมันไม่เลี่ยนแล้วก็แบบรสชาติคือแบบคนไทยอ่ะไม่คือเอางี้ดีกว่าถ้ากินอันเนี้ยใหญ่ขนาดเนี้ยบอกเลยคนไทยกินไม่มีทางหมด
เออมันจะเลี่ยน
เลี่ยนแต่อันเนี้ยกินหมดและมันควรที่จะแบบเผ็ดหวานเค็มเผ็ดหวานเค็มอย่างเงี้ยแล้วก็ซดน้ำซุปร้อนๆ
ดีมาก ดีเหมาะกับคนไทยเหมาะกับรสชาติลิ้นคนไทย
เออ
รสชาติดีและเข้มข้น
ใช่
เด็ด
เด็ด
ต่อไป
นี่ วัยรุ่นวัยรุ่นก่อน
วัยรุ่นต้องกินต๊อกบกกี
วัยรุ่น ต๊อกบกกีแล้วก็มีน้ำซอส220 บาท
220 บาท
อุ้ยแพงอยู่นะแพงอยู่นะ
ขอลองอันนี้เลย
อันนี้เป็นเมนูที่พี่กายแบบไม่เข้าใจเลยไอ้ต๊อกบกกีอะไร
เออหนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
คือ
เวลาไปเกาหลีไม่เคยเข้าใจเลยเวลาเขาแบบกินมันกินแป้งแบบแป้ง
ไม่วันนั้นตลกมากไปเดินตลาดที่เกาหลีเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอ ร์
ใหญ่เงี้ยสั่งมาแฮมเบอร์เกอร์กัดไปแบบ น้ำแบบต้องไหลแน่ๆ
กัดไม่ออก <laughs> แป้ง
เนื้อเอาเนื้อมาโปะทับแป้งไอเนี่ยอยู่ข้างในเขาชอบจริงๆอ่ะ
เออ คือเขาชอบมันเป็นแบบเหมือนอาหารแบบเหมือนอารมณ์เรากินลูกชิ้นทอดไหม อันเนี้ยมันคือแป้งทอดแป้งราดซอสเหมือนลูกชิ้นแล้วเอาราดน้ำจิ้มอ่ะ
นี่ถ้าคือ ถ้าไปเกาหลีก็คือลูกชิ้น อันเนี้ยเปรียบเทียบเสมือนลูกชิ้นหาซื้อง่าย ฮารุชอบเผ็ดอีกแล้ว
หวาน
หวาน
เจี๊ยบ
ฮะ อืม หวาน
หนูไม่ชอบ
เราไม่วัยรุ่นแล้วไง
ไม่ไหวรุ่นโอ้ยเราไม่ไหวรุ่นแล้วก็นนโอ้ยหนูชอบมาก อร่อยมาก
ไม่ใช่จริตของพี่กายพี่กายไม่ชอบหวาน
นะ อันนี้มันคือความรู้สึกของการเป็นของคาวที่มันหวานมันตีกัน หนูว่าหนูไม่ชอบ
อันเนี้ยมันจะหวานหวานแต่เผ็ดหวานเผ็ดแล้วเป็นคนที่ต้นทุนไม่ค่อยชอบ โตโปกีอะไรเนี่ย ขอโทษนะครับ
อันนี้ให้ดอยใช่ไหม
ดอย
หนูขอลองกินแป้งหน่อย แป้งอร่อยแต่น้ำมันหวานถ้าเป็นคนชอบกินหวานหนูว่าเราชอบจานนี้แต่หนูไม่ชอบกินหวานไงหนูอาจจะยังไม่ชอบแต่แป้งดีมากอันนี้จานนี้ยังไม่ให้ค่ะ
อันนี้ไม่ให้ ดอยครับ
ดอยค่ะ อันนี้คือหมูแบบผัดเต้าหู้ชื่อว่ามาพาดูบูบะ
มาพาดูบูบับ
ผัดเต้าหู้หมูสับ
250 บาท แพงนะเว้ยแต่มันแบบพอขึ้นว่าเป็นแบบอาหารเกาหลีไงนึกออกไหม เหมือนแบบ
เขาไม่ได้
เหมือนเราไปกินอาหารอิตาลีอิตาเลียนอย่างเงี้ยแบบ270ต้นทุนประมาณแบบ12 บาทอย่างเงี้ย หน้าตาเหมือนอะไรรู้ไหมเต้าหู้ทรงเครื่องอ่ะ
เนี่ยมันคือเมนูอันนึงที่เรากินในบ้านเราอ่ะมันเรียกว่าอะไรวะ
เต้าหู้ทรงเครื่องเปล่าไหน
มันมีความเบสของเหมือนซอสมะเขือเทศแล้วก็มีพริกหยวกอ่ะใครรู้ว่าช่วยบอก
ผัดเปรี้ยวหวาน
อารมณ์ผัดเปรี้ยวหวานเลยค่ะอารมณ์ผัดเปรี้ยวหวานเลยค่ะ
อืม
อร่อยกินได้เรื่อย
กินได้เรื่อยๆกินได้อร่อยก็อร่อย
ๆหนูว่าเมนูเนี้ยจะไม่เหมาะคนที่ไม่ชอบกินพริกหวานเพราะถึงแม้ว่าจะเขี่ยกลิ่นพริกหวานก็ยังอยู่
โอ้โหมันเกลี่ยไม่ได้มันเยอะ
มันเยอะมันสับซอย
ใครใครใครไม่กินพริกหวานคือฝันไปเลยข้ามไปเลยเมนูเนี้ย
หนูชอบ
แต่พี่อันเนี้ยโอเคหอม
หนูว่ามันเป็นเมนูที่กินได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอร่อย
สั่งมาแชร์กันนะเนาะ
นะ พามาดูบูบับได้
ได้ เด็ด
แล้วคือความน่ารักคือพามาดูบูบับมาพร้อมน้ำซุป
มากับน้ำซุป อืม
น้ำซุปที่มีปลาหมึกน้ำซุปที่มีเครื่องมันคือซุปอะไรก่อนมันคือซุปเมื่อกี้แน่เลยอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละซุปแน่เลยอ่ะ คนละซุป
ไม่ใช่ไม่ใช่หน้าตาเหมือนกันทุกอัน ไม่ใช่
อร่อยว่ะ
เออ
ซุปนี้อร่อยมากเลยอะ
ซุปอะไรมันคือเหมือนกลิ่นซีฟู้ดอะ ที่รัก
เออเออ กินสาหร่ายควรเอาอันเนี้ยมาขายเพียวๆด้วยนะ
เขาอาจจะมี
เอออร่อย
ดีอันนี้โอเคอร่อยอีเต้าหู้ผัดหมูเนี่ย
เต้าหู้ก็อร่อยอันเนี้ยกินได้เรื่อยๆอ่ะ
กินได้เรื่อยๆจริงๆเด็ดอันนี้หนูให้อันนี้หนูให้เด็ด
เออ อืมใช่ อันสุดท้ายนี้นะฮะคือกันพุงกีบับ
คือไก่ทอด
ราคาอยู่ที่260 บาทถ้าเป็นที่อเมริกาเนี่ยเป็นเมนูที่หน้าตาคุ้นมากนะอย่างเงี้ยเนี่ย
Orange Chicken
Orange Chicken
คือไก่เปรี้ยวหวาน
ไข่เปรี้ยวหวาน
อ๋อที่นี่เรียกว่าส้มหวาน
ส้มหวาน เฮ้ อืมใช่
เป๊ะ
เด็ด ชอบมาก
อยากให้ดูความเข้มข้น
เหนียวมากดูแบบ
มันไม่ใช่น้ำน้ำนี่คือความเข้มข้นของซอส
ดูดิ
ดูดิ เนี่ยแล้วคือมันขึ้นมันหนืดๆแบบดูดิ
แล้วทำเป็นเล่นไปนี่เผ็ดนะเพราะตะเกียกัดเจอพริกแบบพริกแห้งเขาอะ
มันคือเปรี้ยวส้มจริงๆมันคือ
เปรี้ยวส้มไม่ใช่เปรี้ยวหวานอะแบบมันส้มหวานจริง
ส้มหวานแล้วมันหวานหวานมันเปรี้ยวๆกินกับไก่ที่มันทอดมาแล้วมันนุ่มๆแล้วมันเข้มข้นหนูชอบอันนี้มากกว่าจานเมื่อกี้
ๆอีกอันหนึ่งนะมันแจ๋วตรงไหนรู้ไหมไก่เนี่ยเขาทอดก่อนใช่ไหมแล้วเขาไม่คลุกกับน้ำอันนี้ใช่ไหม
อืม
แต่เขาทำยังไงก็ไม่รู้เขาทำยังไงให้มันกรอบ
ดี จานนี้ดี เด็ด
260 บาท
เด็ด วันนี้เรากินทั้งหมดทั้งมวลกี่เมนูพี่กาย
วันนี้เรากินทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยประมาณเกือบ10เป็น10เมนูอ่ะ
อร่อยแล้วคือส่วนมากเกือบหมดนะที่เราให้เด็ดนะมีบางอันที่เรารู้สึกว่ามันอาจจะไม่ถูกปากจริงแบบต๊อกกี่เราก็ให้ดอย
อืม เออ
คือบอกเลยว่าเรียกชื่อเมนูไม่ถูก
ใช่นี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 ่พี่ไก่ดูอยู่เนี่ยเข้าไปดูใน
อยาก
IG เขาก็ได้จากึมซองนะเขียนอย่างนี้เลย นะ
จากึมซอง ตามหน้าตาเมนูที่ฮารุกับพี่กายกินวันนี้ถ้าอยากลองกินอันไหนอ่ะก็เข้าไปใน Facebook หรือ IG เขาหรือว่าแคปภาพจากที่เราดูกันอยู่ตอนนี้วิดีโอตอนนี้แล้วเอามาให้เขาดูเพราะว่าจำชื่อไม่ได้จริงๆแต่อันไหนที่บอกว่าเด็ดคือเด็ดจริงๆ
ใช่
เพราะว่าอันนี้ก็คือรีวิวด้วยความสัตย์จริงนะไม่ได้รีวิวแบบอุ้ย
ไม่ไม่ไม่
แบบเจ้าของสวยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อ่ะ
แต่เจ้าของน่ารักนะ
เจ้าของสวยจริง
ใช่ใช่ใช่ก็
ใครอยากจะกินนะเขาบอกมาว่ามีอยู่2สาขาก็สาขาที่เราอยู่ตรงนี้คือสาขาแม่สาขาแรกนั่นก็คืออยู่ตรงสุขุมวิทซอย2สาขาลูกอะอยู่ที่สยามใครอยากมากินนะอย่าลืมมากินจากึมซองวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะอร่อยเด็ดเข็ดดอยนะ EP ต่อไปเราจะไปที่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะ
ครับ อ่า
แต่ตอนนี้เราขอกินก่อนเพราะเราสั่งมาเยอะมากเดี๋ยวเราจะกินกันต่อนะจ๊ะ
อร่อยมาก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะไปแล้วนะบ๊ายบาย
จ้ะ